สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่มาไลค์ให้เราเนาะเพิ่มกันอย่างนี้นะครับทำยังไงก็มาดูผมได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า kmm-th แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับ ให้ทำการลงชื่อใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกกันก่อนเลย ชื่อใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ กรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้ อาจจะมั่วหรือว่าเราจะเอาจำที่เราจำได้ก็ได้นะครับเนาะ ก็ให้ทำการกรอกไปเลยเนาะ อีเมลก็มั่วได้นะครับ แต่ก็จดไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้กันด้วยนะครับ เมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ติ๊กแล้วให้ทำการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ลงชื่อก็ใช้งานกันนะครับ แล้วเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่จะเป็น Facebook YouTube TikTok และเป็น Instagram นั่นเองหรือว่า IG นะในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นนะครับ ก็จะมีเพิ่มต่างๆเลย เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็มีหมดเลย คนดู live stream นะครับ ก็มียอดวิว Subscribe นะครับ แล้วมีแบบคนไทยแบบไม่คนไทยนะครับ มีหมดเลย ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลย ส่วนใครนะครับที่สนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างสุดดู จะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นด้วยนะครับเนาะในหัวข้อนี้นะครับ แล้วผมนะครับก็จะเล่นกับฟังก์ชันด้านบน ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ไปในหัวข้อนั้นเลย ผมจะกดไปที่ Facebook แล้วดูตรง หมวดหมู่นะครับ มันก็จะเป็น Facebook นะครับทำให้เราสบายตามากขึ้นนั่นเองนะครับ หาไม่ยากเนาะ ผมก็จะหาคำว่าเป็นถูกใจโพสต์ทับรูปทับวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการยอดไลค์แบบไหนนะ ผมก็จะตัวแรกไป แล้วก็อ่านหมายเหตุทุกครั้งนะครับ ก่อนทำอะไรกันต่อนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ผมก็จะเอาโพสต์นี้นะ กดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นก่อนนะครับ ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับ จึงทำการก๊อปลิงก์ด้านบนและกดวางได้เลย แล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 30 นะครับ สูงสุดก็ 20,000 ผมก็ปั๊มพอไปนะครับ 30 แล้วพอค่าบริการขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อไปเลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองหรือใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการปั๊มไลค์นะ ในระหว่างที่ทำการรอนะ ขออนุญาตดูนะครับ ก็ตีเป็น 50 ถ้วนๆไปเลยนะครับ เพิ่มอีก 30 เนาะ ให้ทุกคนจำไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมพาแนะนำเว็บไซต์นะครับ ในการใช้งานก็จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกด้วย เลขออเดอร์ล่าสุดคือข้างบนนะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไป ก็ให้เรากรอบเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็แจ้งเขาได้เลยนะครับ แล้วจะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบอกหมดนะครับ ในหัวข้อนี้สั่งวันไหนอะไรบอกหมดเลยนะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็กำลังทยอยขึ้นมานะครับ ทุกคนดูได้เลยนะครับ ว่ามันเด้งขึ้นให้เห็นเลยนะครับ แบบนี้เลยจาก 50 ก็เป็น 73 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 76 แล้วนะครับ ก็เพิ่มเรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะ ครบที่กำหนดที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในการเพิ่มยอดไลค์โพสนะครับ ถ้าใครสนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามหรือปั๊มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าทุกคนสนใจกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ